คูณยี่สิบเนี่ย อ่า วายสองตัวไหลต่อ โอเค ไหลอีก เอา เอามา แตกมา พันสอง โอ้โห ไหลอย่างนี้ผมบอกเลยรวย รวยครับไหลอย่างเงี้ย เท่าไหร่อีก อ่ะ คุณผู้ชมดูเท่าไหร่ พันหกครับ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Pinata Wins นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ทุนหนึ่งร้อยมา เกมนี้ทุนหนึ่งร้อยเริ่มเบ็ดสองบาทเลยแล้วกันนะ เข้าง่ายอยู่แล้วเกมนี้ อืมเป็นไง มาถึงก็เข้าคูณยี่เลยคุณผู้ชม อืม เบ็ดสองบาท เอาเรื่อง ยังยังไม่ซื้อ วายเข้า ไหลต่อปะ ไม่ไหล โอ้โหคูณยี่สิบเข้าอีกแล้วคุณผู้ชมช็อตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เล่นยังไม่ถึงห้านาทีเลยครับ ได้มาพันกว่าแล้วคุณผู้ชม มา ตามสเต็ปครับ ซื้อฟรีเกม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทไปเลย สิบห้า ครั้ง ไป โอ้คูณร้อย เมื่อกี้คูณร้อยเข้าเลยนะ ไม่แตก อ่าคูณสองมา แล้ว โอ้โห ไม่แตกคูณ เออ แตกตัวคูณสวยครับ แล้ว วาย สองตัวงี้ไหลต่อไปดิ เอ้ย สวย คูณเก้า ยังไง จะปล่อยไว้แค่นี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวคูณไปไหนหมดวะ ไม่มาเลยครับ เงียบกริบเลยคุณผู้ชม จะหมดอยู่แล้ว ได้แค่คูณเก้าเนี่ยเหรอ แล้วมี วาย ไม่ไหลให้ผมด้วย ฟรีเกมนะคุณผู้ชม ฟรีเกม เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้มา หนึ่งร้อยแปด บาท คุ้มไหมล่ะครับคุณผู้ชม คุ้มฮะ คุ้มสัสๆเลย เฮ้ย เราเรามีตั้งเจ็ดร้อย เบ็ดห้าบาทไปเลย เออ มา เที่ย ที่อย่างเงี้ยแม่งเข้าให้นะ คูณยี่สิบเนี่ย อ่า วายสองตัว ไหลต่อ โอเค ไหลอีก เอา เอามา แตกมา พันสอง พันสอง ไม่ซื้อละ ฟรีกงฟรีเกม ไม่ได้เรื่อง คูณสิบห้า เออ มา โอ้โห ไหลอย่างงี้ผมบอกเลยรวย รวยครับ ไหลอย่างเงี้ย เท่าไหร่อีก อ่ะ คุณผู้ชมดูเท่าไหร่ พันหกครับ ผมจะเสียเงินซื้อฟรีเกมทำไมวะ ดูดิ สามพันห้าแล้วแค่นี้ ผมได้ถอนชิวๆแล้ว สบายใจจัดเลย เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ